สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการแซปโซเชียล กับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผมนิสิตเกตแก้วครับและพูดถึงในกรณีที่ยังคงติดตามกันอยู่นะครับกับกรณีที่มีชายคนหนึ่งนะครับได้เอาน้ําร้อนนั้นลากไปที่บริเวณรถครับจากที่มีสภาพบุบนั้นกลับคืนสู่สภาพปกติซึ่งแน่นอนว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาผ่านทั้งโลกโซเชียลมีเดียนะครับเมื่อช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองซึ่งเหตุการณ์และภูมิปัญญาต่างนะครับที่มีวิธีการแก้ไขนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วแท้ที่จริงนั้นควรจะแก้ไขอย่างไรเดี๋ยยยวเเรรราาาาไปปตติมบทสุของงนนนนช้้ีกัล จากที่ผ่านมาประเทศไทยตินอันดับที่2จากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในโลกโดยจากการจัดอันดับดังกล่าวมาจากการเก็บสถิติของสถาบันวิจัยด้านคมนาคมมหาวิทยาลัยมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริการ่วมกับข้อมูลขององ,องค์การอนามัยโลกซึ่งปัญหาหลักๆที่ทําให้ประเทศไทย กลายเป็นอันดับต้นๆที่ทําให้เกิดอุบัติเหตุนั้นมาจากระบบการบริหารการจัดการบนท้องถนนที่ยังบกพร่องและพฤติกรรมของผู้ใช้ถนนที่ขาดระเบียบวินยัยจนนําไปสู่ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินและหนึ่งกรณีที่กลายเป็นกระแสฮือฮาผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียในขนาดนี้ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาชาวบา้านที่สรรทาวิธีการแก้ปัญหาความเสียหายของรถอย่างรถบุกที่อาจเกิดจากผลอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเอง ซึ่งกระแสผ่านทั้งโลกโซเชียลมีเดียในขณะน,นี้มีการแชร์คลิปวิดีโอผ่านเพจ a c e b o o k ชื่อดังอย่างยู Like คลิปเด็ดซึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอจากผู้ใช้งาน Facebook ที่มีชื่อว่าโปรเทคพร้อมกับระบุข้อความว่าลองสูตรนี้อย่างโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นภาเพเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งนำน้ำร้อมาราบบริเวณที่เป็นรอยบุบของรถจากนั้นก็ใช้มือผลักดันผนังรถที่บุบจากด้านในจนกลับคืนสู่สภาพปกติ ซึ่งภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็ทําให้เกิดการแชร์กันเป็นจํานวนมากทั้งยังตั้งข้อสงสัยถึงวิธีดังกล่าวว่าสามารถทําได้จริงหรือไม่และส่งผลกับรถอย่างไรบ้างบางก็กล่าวว่ารถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาสู่ตลาดนั้นเบ,บ,บาบางเกินไปซึ่งอาจมองข้ามความปลอดภัยด้านอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่บางก็เสนอแนะวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆที่ง่ายและสะดวกกว่าวิธีการเกิดขึ้นจากคลิปข้างตน้นและอีกบางส่วนก็เป็นผู้รู้ด้านนี้ จึงได้เสนอว่าเจอปัญหาเคสนี้บ่อยๆและจากคลิปดังกล่าวที่เกิดขึ้นหากนำน้ำร้อนไปลวกบริเวณที่มีรอยบุบอาจส่งผลต่อสีของตัวรถได้ซึ่งแท้ที่จริงเพียงแค่เคาะจากด้านในก็สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้แล้วโดยไม่จําเป็นต้องใช้น้ําร้อนแต่อย่างใดทั้ทงนี้หากไม่มีความรู้และชํานาญการควรให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแลและที่ผ่านมา เคยมีคลิปแก้ไขปัญหารอยบุบต่างๆอีกหลายวิธีนอกจากการเอาน้ำร้อนไปรราบบริเวณร,รอยบุบของตัวรถซึ่งวิธีเบื้องต้นส่วนใหญ่มักจะแก้ปัญหาจากการใช้อุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ตามทั่วไปโดยใช้เทคนิคและภูมิปัญญาพื้นบ้านเบื้องต้นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้หลายกรณี 1. หากเกิดรอยบุบที่ตัวถังซึ่งอาจจะเกิดจากการเฉียวชนหรืออุบัติเหตุอื่นๆ แต่ถ้ารอยบุบนั้นไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปเราก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยตนเองแบบง่ายๆเพียงแค่ใช้ที่ดูดซ่วมพร้อมเลือกโครงสร้างรถยนต์เสียหายโดยการยุบตัวลงไปเราควรที่จะดึงคงให้กลับมาอยู่ในทรงเดิมให้ได้มากที่สุดหรือหากไม่มีที่ดูดซ่วมก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่สามารถสร้างแรงดึงผิวได้มากมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันซึ่งเมื่อเราทําการดึงคงรถจนเสร็จแล้วหลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะเหลือเพียงรอยลักยิ้มเล็กๆเ,เ,เอาไว้ในจุดนี้ ควรใช้การเคาะจากฝั่งด้านในเพื่อให้รอยลักยิ้มดังกล่าวหายไปได้มากที่สุด 2. ถ้หากเกิดรอยบุบที่กันชนในการซ้มแซมกันชนแบบง่ายๆนอกจากการใช้น้ำร้อนลาบบริเวณรอยบุบแล้วเรายังสามารถใช้ใดป่าผมเป่าในจุดที่เกิดรอยบุบของกันชนได้แล้วใช้มือดึงให้คืนรูปเหตุที่ทำแบบนี้นั้นก็เพราะส่วนใหญ่วัสดุที่นำมาใช้ทำกันชนจะทำมาจากพลาสติกพร้อมกับกันแรงกระแทก จึงทําให้เมื่อถูกความร้อนจึงสามารถคืนรูปดังเดิมได้แต่การใช้วิธีนี้ต้องระวังเรื่องของความร้อนจากใดเป่าผมด้วยเพราะถ้าร้อนเกินไปก็จะทําให้เกิดความเสียหายของตัวรถได้เช่นเดียวกับการเอาน้ำร้อนลาบริเวณรอยบุบของรถเช่นเดียวกันทั้งนี้นายสมบูรณ์วงบดิตผู้จัดการดูแลสีรถของอูเครุ่งเรืองบริการจำกัดได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่า การใช้น้ำร้อนลาดผนังรถในบริเวณที่บุบลงไปนั้นสามารถทำได้เฉพาะส่วนที่ทำมาจากไฟเบอร์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกันชนหน้าหลังและกับด้านข้างหากเป็นโครงที่เรียบและโปร่งจะมีความสามารถยืดหยุดและเด้งกลับสภาพเดิมได้โดยง่ายส่วนบริเวณที่เป็นเหล็กนั้นไม่สามารถใช้น้ำร้อนและดัดคืนสุดส,ดสภาพเดิมได้เช่นเดียวกับการใช้ใดเป่าผมทั้งนี้การใช้น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงจะมีความเสี่ยงซึ่งอาจจะทำให้สีรถพองหรือด่างได้ และยังต้องระวังอันตรายจากน้ำร้อนลวกด้วยอย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อนในการลาดผนังรถที่บุบจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาทั้งนี้หากเกิดปัญหากับยานผ่านะกู้ใจที่ท่านรักก็ควรที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญหรือช่างซ่อมได้ดำเนินการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายเพื่อความปลอดภัยต่อผู้เป็นเจ้าของยานผ่านะและป้องกันความเสื่อมสภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับรถที่คุณรักได้ทั้งนี้เพราะรถแต่ละคันถูกสร้างม,มาจากหยาดเหงื่อและแรงกาย กว่าจะมาเป็นรถคู่ใจของใครหลายๆคนนั่นเองครับท่านผู้ชมครับและสำหรับเนื้อหาสาระภายในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับแล้วพบกับผมนิสิตเกตแก้วได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในราการแซบโซเชียลสวัสดีครับ